ค่ะ ไป โอ้ยไปเร็ว ไปเร็วเร็วค่ะ โอ้ย
นะคะเรียนเชิญคุณวิภพเข้ารับบริการที่ห้องทรีทเมนต์ได้เลยนะคะ คุณวิภพใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
เชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อครับ
Wow.
และนี่ใช้แสงแค่สอง
โอ้ยรู้สึกฟินมากเลยอ่ะหน้าใสกริ้งมากเลยแม่ ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้เลยอ่ะแฟนหนุ่มหนูต้องแบบภูมิใจแน่เลยง้อมาตั้งนานเนี่ยหนูต้องขอบคุณรายการสวยฟรีแน่จะแคร์เพื่อด้วยนะคะ